มาแล้วมั้ง อ้าวแล้ว ล่ากับม่อนนะลูก
หนีไปแล้วครับ
ฮะ
หนี ทำไมน้องผมต้องหนีด้วย
ก็พวกหัวขโมย ได้ของไปแล้วก็ต้องหนีสิ ใครมันจะไปอยู่ให้จับส่งตำรวจล่ะ อะไร
เมื่อกี้คุณว่าไงนะ
นายจะทำอะไร
คุณทำอะไรล่ะล่าถึงได้หนีไปแบบนี้
ฉันเนี่ยนะจะไปทำอะไรน้องนาย นาฬิกาฉันหายไปพร้อมกับเด็กสองคนนั่น แค่นี้ก็น่าจะชัดแล้วนะว่าเด็กสองคนนั้นเป็นหัวขโมย
นี่หยุดกล่าวหาน้องสาวผมได้แล้ว
นายนั่นแหละหยุดฉันไม่ได้พานายมาหาเรื่องที่นี่นะ
แต่เขากำลังกล่าวหาน้องสาวผมอยู่นะคุณ ล่าไม่มีทางทำแบบนั้น ไม่มีทางไปขโมยของใคร ผมรู้จักน้องสาวผมดี
เข้าใจผิดหรือเปล่าลูกภู
คุณแม่ครับ คุณแม่ก็รู้ดีว่าผมไม่มีทางกล่าวหาใครพล่อยๆ แล้วผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเจอเด็กล่านั้นเมื่อไหร่ จะจับตัวส่งตำรวจทันที
นี่อย่าหาเรื่องที่นี่นะ สวัสดีค่ะคุณแม่ มานี่เลยนี่ ทำไมทำแบบนี้ นี่นายรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
คุณต่างหากมาห้ามผมทำไม คนอย่างไอ้หมอนั่นต้องปากแตกซะบ้างจะได้รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมา
ภูไม่ใช่คนที่อยู่ๆจะใส่ร้ายใครหรอกนะ
คุณก็คิดว่าน้องผมเป็นหัวขโมยเหมือนกันเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้น
คุณก็เหมือนหมอนั่นนั่นแหละเห็นพวกเราเป็นคนบ้านนอกเป็นคนจนก็เลยมาดูถูกกันแบบนี้
จะไปกันใหญ่แล้วนะนาย นี่ฉันแค่อยากให้นายใจเย็นกว่านี้บ้าง ฉันพานายมาที่นี่นายก็มาละว่าใส่เขานายคิดว่าใครจะเดือดร้อนฮะ
ถ้าคุณคิดว่าผมพาความเดือดร้อนมาให้คุณคุณก็ไม่ต้องมาช่วยผม ผมจะไปตามหาน้องสาวผมเอง จอดด้วยครับ
อ่ะ เชิญเลยนะอยากทำอะไรก็ทำไปเลย คนไม่มีเหตุผล แล้วไม่ต้องมาขอความช่วยเหลืออีกนะ
สาวน้อยร้อยไมค์